ว้าว จี ที จี ที ก็มาพร้อมกับไซย่า จี ที ไซย่ารวมร่างกันอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอเค มา มา สวย แบบนี้ก็เสร็จดีครับ บอกเลย เปลี่ยนตัวไม่ได้ เรียบร้อย มีแต่ตายกับตาย น่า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค ไป อืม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 ดีนะมีเกตหลบ อันนี้แย่ละ สวยอยู่ แท็บ <laughs> สวย มา Let's go เมน <laughs> เสียงมาก่อนภาพอีกอะเฮ้ย เอ้า เอาอีกแล้วอะ ทำไมมันชอบดรอปอ่ะ ผมไม่เข้าใจว่ะ สวย Let's go สวัสดีครับ เอาเป็นว่าเรามาคุยกันอีกสักรอบนึงดีกว่านะครับผม เออ ลาก่อนวะ Let's go โอ้โห น่าจะบาสเออ แต่ไม่เป็นไร เราได้แบรนด์นี้กลับคืนนะ สวย อุ้ย ไม่สวยละ <laughs> ก็มันมีแต่บาสอ่ะ ผมทำอะไรไม่ได้อะ ผมน่าจะรอไซส์ก่อนนะเมื่อกี้ ลบ ทำอะไรอ่ะ เรียบร้อย อือหือ เลือดเพิ่ม what the fuck งงเลย ตีไม่เข้าด้วย what the hell เกิดอะไรขึ้นฟะเนี่ย what ตีไม่เข้าเฉย โอ้แย่ อือหือ เจ็บไหมเนี่ย สวยมา โอ้ แย่ว่ะ อันนี้เริ่มแย่แล้ว สวย อ่า หลบ สวย มา มีบูมีเขียวหรือเปล่า ตัดไปซะ ไม่ต้องใช้ อีกแล้วเหรอ เขียวครับ อืม ไม่ทันแฮะ มีนี่อยู่ <laughs> ไม่อ่ะ สวย let's go บาบาบู ว่าไง แม่งกับ power down ผม เก่งชิบหายเลย มา ไหนๆก็ไหนๆละ มึง ต้อง คือมันตัดบัฟผม มันก็เลยไม่ตายนะครับ แล้วมันมี Endurance ด้วย แต่คือผมอยากตัด Endurance มันไง มันน่ารำคาญนะครับ ลอง แอนิเมชันนะหนู พลาดแล้วว่ะ อุ้ยชิบหาย ใช่ ผมเนี่ยแหละพลาด แต่ถ้าโชคดี ถ้ามาอันติ ฮะ เพราะผมไม่ตายหรอก ตายก็แย่ <laughs> บอกเลยว่าตายก็แย่ครับ ลาก่อน เรียบร้อย ฝันดีครับน้อง ผมมีอะไรจะให้พี่ด้วยตอนจบเกมเนี่ย ของขวัญเล็กๆน้อยๆ จาก MysteryMidir ว้าว โกฮังบีส with ยู ไอ สวัสดี ใจเย็น โอเค อือหือ โอ้โห สวยเลย เออ let's go อ่ะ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 อื้อหือแม่งหลบหมดเลย หลบ สวย let's go มีรัดแล้วอะรัดแม่มเลย <laughs> โคตรดีอะ <laughs> มีรัดเฉย ไวจัด ฝั่งแม่งแบบ อือหือ เรียบร้อยมาถึงเสีย ยู ไอ เลย โอเค ครับ เฮ้ย ใจเย็น โอ้โห โกหัง กลับไป กลับ ระบาดอย่างรัวๆ โอ้ ตายเลยว่ะ ไม่นึกว่าจะตายเลยเนี่ย แย่แล้วแบบนี้ โอ้ เชด สวย ไป อืม สวย ไป การ์ดดอสปีดนะฮะ อุ้ย แย่ว่ะ แบบนี้แย่ละ อือหือ แปลงร่างแล้วด้วย ผมโคตรพลาดเลย ผมน่าจะเอาการ์ดเขียวให้โกคูเขียวไป แต่ไม่เป็นไร มา มันมีตัวแทงอยู่ แต่ผมว่าตายแน่ๆ ช็อตเดียวพอเลย อ๋อ ไม่ drop เฉย เอือ มา โอ้ชิตโอ้โหโคตรแย่ เอาเสร็จดิ ดอกโง่เฉยเอาอีกแล้ว เรียบร้อยดอกโง่ๆเหรอ เรียบร้อยเอาไว้หนึ่งดอก ไอหนึ่งดอกอืม น่ารับไป <laughs> What the fuck โอ้โห อย่าเอาอีกแล้ว ไป เดี๋ยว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 มาถึงมึงออกเลยเหรอไม่ได้เดี๋ยอย่าออกเดี๋ย เนี่ย นา ไม่อะ โอ้ สัตว์เอ้ย เอ้ยให้กูได้ทำอะไรบ้างเฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่ได้ทำเหี้ยทั้งนั้นแหละ สัตว์ เออสักทีเออ มาโลปิก ไม่อะ โอ้โห ไม่นึกว่าเจ้าพี่จะมาตอนแรกว่านึกว่าจะเป็น สวย โอเค จัดไป สวยดิ ไม่ต้องไปไหนอยู่กับพี่เนี่ยแหละ <laughs> Let's go ไม่อ่ะเอานี่ไป <laughs> ทันหรือเปล่าเหอะ นะ <laughs> Let's go เอ้า ความแหลกแม่งเอาผมอีกแล้วเว้ยเมื่อกี้จู่ๆก็แหลกแล้วก็ดรอป ไม่อะ ไปตายซะ อืม อืม เอ้ยปู่ไม่ตาย ไม่ทำไมไม่ตายทำไมไม่ตายเมน เฮ้ยโดนเฉย ลาก่อนวะ โอ้ what's up ก็อตคิ มี เอ็ม ยู ไอ ด้วยว่ะ มา จัดมาดิ ว่าไง เอ็ม ยู ไอ <laughs> ผมนึกว่ามันจะตี ผมก็เลยตีไปก่อนนะ ไอเวนนี่ โอ้โห ไม่ไม่ตีเลยเว้ย รออย่างเดียวเลย แย่ละ โดนนะเนี่ย เอ้า ไม่หลบอ่ะ วัดเมื่อกี้หลบแล้วน่ะ ไอ้เหี้ยมันดังฮึดแล้วอ่ะ โคตรปั่นเลย แต่ดันไม่หลบเฉยเลย โดนตีเฉยเลย แหลกได้จุใจมาก อ่ะ ตามสบายเลย เดี๋ยวก็ตีกี่รอบก็เอามันเลย สวย เรายังมี cover นูอยู่ด้วยนะเนี่ย มันเลยทีเนี้ยบอกเลย ได้เวลาเอาคืนแล้ววะ Let's go มา ลาก่อนวะ อืม เกือบตายอย่างนั้นเหรอ อะไร เอาไป อืม นอนสบายสบาย ของจริงมาด้วย เรียบร้อย Let's go ไป อื้อหือ แล้วยืนนานแล้วด้วย รับไปดิ เอาไปอีกทีหนึ่งเผื่อมันเปลี่ยนตัว ไม่เปลี่ยนด้วย สวย เขียว มันถอยหลังนะเมื่อกี้ เอื้อ let's go <laughs> มันหลบไปแล้วอ่ะ <laughs> ต้นเกมมันทำอะไรกูไว้ฮะ เอาคืนไป ไง รับไป โอ้ชิต นบ ทีวี ไม่อะ ต่อย อืม ต่อยอีกรอบนึง หลบ รอบนี้จริงละ <laughs> ทันปะวะ อุ้ย ไม่ทันนะเนี่ย โอ้ชีโดนเลย โป๊ะโป๊ะโอ้ย นี่แม่งเล่น เอ็ม ยู ไอ โคตรเก่งเลย เออ ไม่ทัน no <laughs> นี่ เราไป สวย มาก่อนมา จบสวยๆ ยอมแพ้ซะ
みんなのために負けらんねえんだ。
Bruh. Come on, let's go.
悪いが任せて。
สวัสดี น่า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  No what the fuck are you kid? <laughs> What the fuck are you kid? ฮะ <laughs> คาราโอเกะแล้วกูตอนเนี้ย มาอยู่กับกูเนี่ยแหละมึงอะ เออ ไม่ต้องไปไหน อยู่เนี่ยแหละ เขียว สวย ลบ no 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 รับไป โอ้ shit เออเออ โน เขียว <laughs> ดูสิ เขียว ตั้ม <laughs> ทำอะไรเยอะ รับนี่ไป สวัสดีครับ พร้อมที่จะตายหรือยัง สวัสดีครับ เอาไม่ดอวะ โอ้โห ขออีกการ์ดหนึ่งไม่ได้อะ สวย let's go ว่าไง สวัสดีครับ ทำไมไม่ชาร์จสเตเบิล เมน เตือไม่ทันผมแท็บดีกว่าอย่างงี้ ไม่อะไรครับปล่อย แต่มาดิ นับ สวย <laughs> สวัสดี พร้อมหรือยังล่ะครับ ลาก่อนวะ อ้าว สวัสดีครับ ตายแทนเหรอ งั้นก็จัดไปดิ อือแรงบอกเลย ว่าไง โดดไปโดดมา มาสิ หลบ <laughs> เขียว ลบ ตี เอ้ย สวย ตี ถอย ตี ตีดิ <laughs> ก็ตีดิ รับไป เอ้ย หน้าสั่น หลบ หลบ หลบอีกรอบนึง หลบอีก นบ let's go โอ้ย shit <laughs> เออ ลืมไปมันเลทแล้วเนาะ มันก็ต้องมีรัดเป็นธรรมดานะครับ ขนาดผมยังมีรัดเลยนะ เออ น่าจะเปลี่ยนเป็นโกคูนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวซะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเหลืออีกหลายชีวิตนะ มันเหลือตัวเดียวแล้วด้วยนี่ เออ ลืมเลย ผมสวิตช์เปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับ นี่ เอาออกเหรอ ออกแล้วเหรอ ออกแล้ว <laughs> ไอ้สัส
オラがやる。おめえの力、オラには通用しねえ。
โอ้ย โกคูคิด โกคูจีทีตัวใหม่ว่ะเฮียผมก็โคตรอยากได้เลย แม่งโคตรแก้อะบอกเลยครับ แก้ผมชิบหายเลย อืม โอเคมา
今のオラにゃ勝てねえぞ。
อ่ะจบเจอใจเย็นดิไอ้เหี้ยยังไม่ได้ทักทายกันเลย มาถึงก็
オラがやる。
อย่างนี้เลยเหรอ
どうした？
ยังไม่ได้ทักทายกันเลย ลูกพี่
させねえ。
เออ ไปก่อนเลยพิโกโลจัง let's go หายไปเลย เกิดใหม่ครับ มา เสียไปหนึ่งชีวิตด้วยความเร็วสูงอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วนะแบบเนี้ย มุกเดิมอย่างนั้นเหรอ จัดไปเด เกือบตาย ไม่ตายเว้ย หลบหลบ ทั้งวันยังได้อะมึงจะอยู่กับกูอย่างนี้จริงปะล่ะ มึงจะอยู่กับกูอย่างนี้จริงปะล่ะมาดิ โอ้ชิต ใจเย็นนะโอ้ยเออมีโค้นูนี่หว่าครับตอนมันได้ตีดอกแรก ไม่เป็นไร
ここからが本気の戦いだ。
เกิดมาดิ เออเออเออโอ้โหแรงอยู่เนี่ย โอ้เจ็บ อืมเกือบละเกือบละสวยอยู่ โอ้อันเนี้ยแย่อะอะวะ <laughs> อะไรวะ งงเลย เขียวมา <laughs> จะเปลี่ยนตัวอะไรนักหนาวะเฮ้ย อย่าแลกดิโอ้เดี๋ยวชาร์จสเต็ปผมเสียอีกแม่งชอบแลกอุ้ยสวยครับได้เขียวด้วยมาสวยละ โอ้ยเกรดเต็มแล้วอ่ะ เพิ่มเกรดด้วยด้วยการโดนตีได้ด้วยเหรอวะ ผมนึกว่าแบบว่าใช้การ์ดเขียวอย่างเดียวโอ้ แหมมันจะ debuff อะไรกูนักหนาวะเนี่ย
オラがやる。
ไป รับไป เอาไปสิเต็มเต็มเลยจ้าอือหือหน้าสั่น ว่าไง อะไรเหรอ <laughs> เดินมาทักทายว่ะเขาเดินมาทักทายว่ะ
無駄だ。
เรียบร้อย
試してみるか。
ลาก่อนว่ะ
終わらせ。
เฮ้ย เชี่ยมันตัดเอนดูรานผม ผมคาดไม่ได้ไอ้เหี้ยลืมไปโอ้โหเกือบสวยละ ไม่เป็นไรครับ
無駄だ。
ใช่ครับ ไอ้นี่เราถ้าเราแบบว่า Rising Rush หรือว่าไอ้นี่ใส่มันอ่ะ คือมันตัดเลยครับ มันจะตัด buff เรานะครับ ไอ้พวก buff effect ต่างๆนะฮะ ที่แบบว่าชิบหายละ เอื้อชิบหายหมด
無駄だ。
เวนแถมแม่งตัด buff เราอีก
どうした？オラが終わらせる。
เขียว แท็บ แท็บ หลบ อุ้ย สวย ได้อยู่
させねえぞ。
มา โอ้ย ไชโยเคน
おめえの力、オラにゃ通用しねえ。